คุย
อุ้ย
ไอ้เหี้ยเล่นก็กากไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมีอะไรเดียวกูวะพวกมึงอ่ะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยหนึ่งหนึ่งกูยังแพ้กูไอ้กระจอกไอ้คุยไอ้เหี้ยเล่นก็กากไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไปฝึกมาเยอะๆนะเว้ยไอ้เหี้ยพวกมึงอ่ะไอ้เหี้ยจะได้ไม่ร้องเขาไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยขยะไอ้เหี้ยเบียวไอ้เหี้ยคุยอะไรไอ้เหี้ยกากไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ครับครับครับพี่
กูยังกากไอ้เหี้ย กูยังกากไอ้เหี้ยไม่ทำไรเสียงไปไหนอะ แปลวเนี่ยมีอะไร ตายดิไอ้กาก ตายไอ้กระจอก
หลายคน บอกฉันจะอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนรู้ตัวเมื่อสายสุดท้ายเหลือเพียงฉัน Bring it back, just bring it back ทุกคนตะโกน The king is back มันคือเรื่องเล่ามันคือความจริง and I'm Stephen King of rap and win I got moves swing and all fucking kill this track มีอะไรจะเสียทุกวันที่ได้แค่วันละร้อยและทุกหลุมต้องใช้ให้คุ้มทุกวันที่ได้แค่วันละน้อย I ain't got no choice ไม่บางเวลาไม่ทันจะลอยลิขิตฟ้าหรือโชคชะตายังมีปัญญาแค่กันจะคอยชอบก็แค่ฟังเปิดอีกร็อกให้มันพังใครจะสนเรื่องสตังค์ใครจะสนคนจะชังพ้นไปอีกวันก็แค่พ้นไปอีกจานนี่ก็มากันสิบกว่าคนก็คงต้องค้นไปอีกคันเปลี่ยนเหรียญให้เป็นแบงค์พันเปลี่ยนน้ำในบ้องให้เป็นควันคืนหมุนเวียนพันเปลี่ยนไปเป็นวันเธอรู้ดีฉันยังคงเป็นฉัน Try to be like me ฝันยังคงเป็นฝันฉันยืนตรงนี้ตรงนี้ตลอดมาผู้คนผ่านมาและ
เนี่ย
ลาลาไป
เออไม่เออกูขับออกมาแล้วเนี่ย
บอกฉันจะอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนรู้ตัวเมื่อสายสุดท้ายเหลือเพียงฉัน
รออะไรอ่ะนี่ขับรถโลมาแล้วเนี่ย
I got to do ก็จังหวานกูไม่ชกชอยนะมาได้
หน่อยหน่อยเร็วยาน้ำมันจะหมดแล้ว
ไปที่วันนี้ตีตลอ
อยู่โคตรไกลเลยว่ะพี่เดียว
เออตีตลอหมอหมอก็ลงไปไฟว่ะ
ชิวจัดครับเอาอุ้ย
เรื่องเนี่ย
เขาจะเห็นคนเออ
ชิว
นี่เออไปหนึ่งเออไปสอง
ไปแล้ว
ไปแล้วหนึ่ง
เนี่ยถ้าอยากถ้าอยากเออร้อยนะมาตีเนี่ย
นั่นหนึ่งครับไปนั่นหนึ่ง
แกงที่นี่มันโง่จริงๆนะ
รออะไรอ่ะรออะไรอ่ะ
เดี๋ยวก็ไปอีกแล้วเนี่ยนี่ไปอีกหนึ่งเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอนี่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 ไปอีกหนึ่ง
เอ้ยมึงศพคืนศพดีกว่าเปลี่ยนใจละเฮ้ยไอ้โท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 พี่โทไอ้โท
โอ้
ไอ้โทโลกเฉยเลย
เข้ามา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 
โทเข้ามาโทเข้ามา
ชิวชิวชิว
เออเปิดของตลอดเปิดของตลอดหน่อยฮัลโหลเปิดของตลอดหน่อย
ครับผม
สองลูก
สองลูกเอ้า
รวย
รวยจัดรวยจัด
ล้นของล้น
ของล้นจัดของล้นจัดไอ้เต้นดีเก้า เอาเอา
กูอยากตีตลอกูอยากตีตลอกูอยากตีตลอ
เออของล้นจัดเออแล้วแล้วแล้ว